ไปเที่ยวต่างจังหวัดที่ไหน ลพบุรี โอ้ ลพบุรี ลพบุรีต้องใกล้ๆวัดสิริจันทรนิมิตรเอามานี่ลงมานี่ วัดสิริจันทรนิมิตรอ่ะถ้วยเปล่า วัดสิริจันทรนิมิตร อยู่เขาสิงโต ใกล้ค่ายทหาร วัด เจ้าคุณอุบาลีคุณอุปมาจารย์สิริจันโทจันท่าน ไปสร้างไว้ พุทธรูปองค์ใหญ่ <coughs> พุทธรูปองค์ใหญ่เรียกว่าสูง28 วา 28 วา กี่เมตรนะวาเขานับเป็นวานะ วา28 วามันก็ต้อง48 50 50 50 56 เมตรเนาะความสูงเนาะ56 เมตร เขา เอาไหซอง รู้จักไหมไหซอง ไม่รู้นะ ไหปลาร้านะ ไหปลาร้ามาทำเม็ดประสกท่าน ไปหาไหปลาร้า มาทำเม็ดประสก องค์ผอมๆทุ่งสูง พระคุณอุบาลีท่านสร้างบุญ พระใหญ่ พระใหญ่ พอสร้างเสร็จแล้วก็ไป อาราธนา <coughs> สมเด็จพระสังฆราช <coughs> มาทำพิธีเปิด สมเด็จพระสังฆราชวัดบวร สมเด็จพระกรมพระ อะไรนะ สมเด็จพระไม่ใช่สมเด็จพระมหาสมณเจ้านะก่อนสมเด็จ กรมพระปวเรศวริยาลงกรณ์ <coughs> ไปนิมนต์ ที่พระนิมนต์ก็บรรยายว่าพุทธรูปขนาดนี้ขนาดนี้ขนาดนี้ พระองค์ก็ว่าโอ้ไปสร้างอะไรใหญ่โตเกินความจริงพระพุทธเจ้าอะไรตัวใหญ่ขนาดนั้นเนาะ เกินเหตุนะ เจ้าคุณอุบาลีก็เลยนึก หาคำตอบไม่ถูกนะ <coughs> ก็เลยมองไปเห็น พระ พลาสติกเล็กๆเท่านิ้วก้อยนะตั้งอยู่ที่โต๊ะหมู่นะ ก็เลยทูลถามว่าอันนี้อะไรครับนี่อะไรกระหม่อมนะ ตอบไม่ได้เหมือนกันนะ พุทธรูปอะไรเล็กขนาดนี้นะ พระพุทธเจ้าอะไรเล็กขนาดนี้นะ คือทันกันไง คำตอบคำถามทันกัน ถ้างั้นเราก็จะไปนะคือไม่ค้านเลยที่แรกว่าจะค้านว่าจะไม่ไป พอเจอคำถามนี้ว่านี่อะไร พุทธรูปอะไรแต่เล็กจังนะ พระพุทธเจ้าในองค์เล็กขนาดนี้ก็มีนะ องค์ใหญ่ขนาดนั้นก็ต้องมีนะ องค์เล็กก็มีได้องค์ใหญ่ก็มีได้ เพราะพระพุทธเจ้าเป็นธาตุกายสิทธิ์ ธาตุกายสิทธิ์ อสุรินทราหูนี่ตัวใหญ่ขนาดไหน ตัวใหญ่มากอสุรินทราหูนี่สามารถบังพระจันทร์ได้ พระราหูนะ ตามตำราท่านว่าจะไปเฝ้าพระพุทธเจ้านี่ จะไปยืนท่าไหนถึงจะไม่สูงกว่าพระพุทธเจ้านะ พระพุทธเจ้าองค์นิดเดียวนะอันนี้ก็ไปตัวเบลเลอร์ไปทำยังไง ก็นึกในใจว่าจะยืนท่าไหนจะทำท่าไหนนี่ พอไปถึงพระพุทธเจ้าใกล้พระพุทธเจ้านู่นสูงกว่าตัวเองอีกนะตัวเองนิดเดียวนั่น เรียกว่า อภินิหาร พุทธเจ้านานๆนะก็จะแสดงอภินิหารที เรียกว่า เทศนาปาฏิหาริยะ อิทธิปาฏิหาริยะ เทศนาปาฏิหาริยะอนุสาสนีปาฏิหาริยะแล้วแต่ สถานการณ์ เพราะพระองค์ มีความสามารถทุกอย่าง ขึ้นอยู่กับว่า คนที่ได้เห็นนั้นจะ รับรู้ได้หรือไม่ได้ อย่างพวกเรานี่ก็ ท่านก็สอนให้แค่ อนุภาพ พุทธานุภาพธรรมานุภาพสังขานุภาพหมายถึงอนุภาพของพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ทีนี้ท่านก็พูดว่าพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นนามธรรม ไม่มีตนไม่มีตัวไม่มีรูปร่างแต่มีพลานุภาพ ฉะนั้น สิ่งที่มันมีพลังนี่แต่ไม่มี ตนตัว มันก็เป็นสิ่งที่ละเอียดพลังเหมือนลมเงี้ย มีพลังเนี่ย มีใครเห็นลมไหมล่ะ ไม่เคยเห็นลมลมเป็นยังไงไม่รู้ รู้แต่ว่ามันกระทบใบไม้นะนั่นลมมันนะ พอมันดังก็ว่าเสียงลมดังเสียงใบไม้ดังไม่ใช่เสียงลมดังนะ เสียงใบไม้มันดังลมไปกระทบใบไม้ ใบไม้ก็เลยดังแต่ไม่มีใครเห็นลม ดูเอาแต่ว่ามันไปกระทบอะไร พลังก็เหมือนกัน เรามองไม่เห็นละเอียดกว่าลมอีก มันไม่ใช่ธาตุสี่อันนี้ เป็นพลังที่ละเอียดพลังจิตเนี่ย ที่ท่านใช้ว่าจิตตานุภาพพลังจิตพลังแห่งความคิด พลังแห่งความ โกรธความเกลียด ที่มัน อยู่ภายในใจที่เวลามันกลุออกมาปลุออกมาเนี่ยมัน ทะลุ พุ่งออกมาเหมือนภูเขาไฟระเบิด แต่เรามองไม่เห็น นั่นพระพุทธเจ้านะว่า กลางคืนเป็นควันกลางวันเป็นไฟ กลางคืนเป็นควันก็หมายถึงมันกลัดกลุ้มคิดปรุงอยู่นั้นเนี่ย พอกลางวันเป็นไฟคือแสดงออกเลยอยากจะไปไหนไปอยากพูดอะไรพูดอยากทำอะไรทำนั่นแหละ มันเป็นไฟออกมาแล้วมันเป็นไฟตั้งแต่มันสุมไว้แต่เมื่อคืนนี้ ถ้าเป็นของไม่ดีนะถ้าเป็นของดีก็ เป็นคุณไปแต่เป็นของไม่ดีก็เป็นโทษไป เจ้าคุณบาลีท่านไปทำไว้ที่วัดสิริจันทรานิมิตรมีอัฐิธาตุของท่านอยู่ที่นั่นด้วยนะ ที่วัดสิริจันทรานิมิตร รู้สึกว่าเจ้าคุณทวินไปเป็นเจ้าวาดตอนนี้ คุณทวินก็ยังคุยอยู่ผมก็ได้อยู่ได้กินเพราะบารมีเจ้าคุณอุบาลีนี่แหละ เอาพระธาตุมาให้คนกราบคนไหว้เนี่ยคนแห่ไปกราบไปไหว้ พอได้คนเข้าวัดฟังธรรมนะ บารมีของคนดี ตอนที่ท่านฉลอง พระพุทธรูปท่านเปิดให้ทางคนทางภาคเหนือภาคอีสานมาแสดงกิจกรรม เอาบั้งไฟเลยมาจุดนะบั้งไฟจุดบั้งไฟหมื่นบั้งไฟแสนมาแห่กันนะเอาแบบเต็มที่เลยนะ แห่กันเอา โคมมาจุดนะโคมไฟโคมลมมาจุด เอาพลุมาจุด พลุเดี๋ยวต้องทำเองนะ เวลาจุดเนี่ยทำเคยทำไหมนี้แถวนี้ไม่เคยทำหรอกแต่ถ้าเคยอีสานเคยทำพลุเนี่ยจุดบุ้ม เวลาทอดกฐินต้องมีหนึ่งกระบอก ทอดกฐินเสร็จต้องจุดบุ้มฉลอง เอาแบบหลังคาโบสถ์สะเทือนเลยนะขนาด ทุกวันนี้เป็นจุดแก๊สเอาจุดแก๊สจุดพลุเขาทำสำเร็จ ไม่ได้ทำดินปืนเหมือนสมัยก่อน ตอนท่านฉลอง <coughs> วัดสิริจันทรานิมิตร พอดีพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่6ท่านเสด็จไปที่ <coughs> กรมทหารที่ลพบุรี พอได้ยินเสียงฆ้องเสียงกลองแล้วก็สงสัยเลย ก็เลยถาม เสียงอะไรอ๋อ หลวงเจ้าคุณอุบาลีท่านฉลองพระพุทธรูปใหญ่นะฮะ เท่านั้นแหละเพราะสนิทกัน พอเสร็จงานนั้นแหละออกจากค่ายทหารเดินไปคุณอุบาลีอยู่ในวัดเลยนะ ไปต่อว่าอะไรไม่บอกกันนี่นะ คือสนิทกันขนาดนั้นนะท่านสนิทกันกับพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่6ท่านเจ้าคุณอุบาลีแล้วก็เคยถูกถอดยศมารอบหนึ่ง <laughs> ถอดยศ แล้วก็มาขังไว้ที่วัดบวร ขังไม่ได้ขังแบบใส่กรงนะขังให้อยู่ในวัดบวรห้ามไปไหน ไปแต่งธรรมะค้านพระบรมราชโองการ ตอนนั้นกำลัง นิยมเรื่องลูกเสือ รัชกาลที่6เขาจะมีอันหนึ่งเรียกว่าเทศนาเสือป่าใช่ไหมจะมีเทศท่านจะเทศสอน <coughs> สอนพวก ที่มาเป็นลูกเสือนี่ท่านเริ่มทำลูกเสือชาวบ้านพวกลูกเสือชาวบ้านมีรุ่นรัชกาลที่6นะ <coughs> เทศนาเสือป่า <coughs> ท่านฝึกให้ชาวบ้านเรียนวิชา ยิงปืนวิชายิงธนู วิชารบวิชาต่อสู้เนี่ย <coughs> ให้สอนกัน ฝึกสอนกัน ที่เจ้าคุณอุบาลีท่านก็เทศ ตามธรรมะ เทศแล้วก็เขียนหนังสือออกมา เป็นหนังสือเรียกว่าทุวิชาโนกับสุวิชาโนนะ พุทธเจ้าตรัสไว้ว่า ทุวิชาโนภวังโหติ สุวิชาโนปราภโว ถูกนะ สุวิชาโนภวังโหติ ทุวิชาโนปราภโว ผู้รู้ดีเป็นผู้เจริญ ผู้รู้ชั่วเป็นผู้เสื่อม ทีนี้ท่านอธิบาย ผู้รู้ดีคือรู้อะไรก็รู้วิชา เช่นวิชาทำมาค้าขายทำมาหากินวิชา เกษตรกรก่อสร้างทั้งหมดอันนี้เรียกว่าทุวิเรียกว่าสุวิชาโนวิชาดี ก็บรรยายไปถึงโน่น วิชาที่จะนำทางพ้นทุกข์ ประพฤติวัดปฏิบัติธรรมถึงมรรคถึงผล อันนี้ทุวิชาสุวิชา ถ้าทุวิชา ทุวิชาคือวิชาชั่วทุนี่แปลว่าชั่ว ทุแปลว่าชั่วทุวิชาวิชาชั่วมีอะไรบ้างนะ วิชา ทอดแห นะ วิชาตกปลานะ วิชาผลิตอาวุธฝึกอาวุธยุทโธปกรณ์นะตรงนี้นะมันไปขัดพระบรมราโชโองการนะ ฝึกอาวุธเอาไปฆ่าคนไปเบียดเบียนคนเป็นทุวิชาเป็นวิชาชั่วนะ เท่านั้นแหละ มีคำสั่ง เข้า เก็บตัวที่วัดบวรเลยตอนนั้นท่านเป็นพระราชแหละพระราช ยังไม่ได้เป็นเจ้าคุณอุบาลีนะ เป็นพระราช ยังเป็นชั้นราชอยู่ ก็มาอยู่ปลดยศเลยนะถอดยศมาเลยเป็นหลวงตาจันธรรมดาเลย อยู่ที่วัดบวรนั่นแหละนะ ก็อยู่กี่เดือนไม่ทราบ ถึงอภัยโทษให้แล้วก็มาแต่งตั้งให้ใหม่แล้วให้มาเป็นเจ้าอาวาสวัดบรมนิวาสเนี่ย <coughs> นั่น คุณอุบาลีท่าน <coughs> นักปราชญ์เมืองอุบล ไม่กลัวใครเลยเรื่องคำความรู้ไม่กลัวใคร โตตอบทันควันทันควันเลยนี่ ท่านสนิทกันกับพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่5ที่6 เป็นลูกศิษย์รัชกาลที่4รุ่นนะ รุ่นเดียวกันเป็นเพื่อนกันกับสมเด็จโตนะ แต่คุณวลีนี่เคยเขาว่ามีเคยเทศ สองธรรมาส แต่เราก็หาอยู่ว่ามันเอกสารหรือหลักฐานมันอยู่ไหนหายังไม่เจอ เทศสองธรรมาสกับสมเด็จโตสมเด็จโตร่างใหญ่ก็ดูบรีร่างเล็กๆนะสมเด็จโตท่านใส่ผ้าสีเหลืองนะเจ้าคุณบรีใส่ผ้าสีดำ สีดำสีเหมือนกับสีเปลือกมังคุดเนี่ยท่านใจสีแต่ตัวท่านเตี้ยๆเล็กๆ แต่คนพิเศษนะคุณบรีแขนยาว แขนยาวเลยเข่านะเป็นคนแปลกนะ หายากเนี่ยคนที่แขนยาวเลยเข่านี่พี่แต่พระโพธิสัตว์นั้น ที่เป็นนี่ ว่าแขนยาวเลยเข่าเวลายืนนี่ยืนลองยืนดูนี่ แขนเลยของเขาป่ะ ไอ้คนแขนยาวผิดปกติเป็นคนฉลาด อยู่ในหลวงปู่มั่นท่านถึงยกย่องท่านเจ้าคุณอุบาลีมาก เวลาท่านประพฤติปฏิบัติธรรม ตอนที่ท่าน ไปอยู่ที่ถ้ำสาริกานะ ที่เรานั่งสมาธิ พวกเปรตพวกผีมันมาจะมาตีหัวท่านนะ ท่านได้นิมิตตรงนี้ว่าเห็นเจ้าคุณอุบาลี ยืนอยู่ฝั่งโน้นท่านก็ยืนอยู่ฝั่งนี้นะคุณอุบาลีก็กวักมือเรียกนะ อัตถังคิโกมัคโคนะพูดแค่นี้นะอัตถังคิโกมัคโคนะกวักมือเรียก ผู้ปฏิบัติธรรมแล้วก็เข้าใจแล้วอัตถังคิโกมัคโคก็หมายถึงว่ามรรคมีองค์8มันมาทางนี้เลย อัตถังคิโกมัคโคแปลว่ามรรคอันประกอบไปด้วยองค์8มาทางนี้ท่านกวักมือเรียกเลย มาทางนี้ แล้วพอ หลวงปู่มั่น ท่านก็พิจารณา ส่งกระแสจิตมาตรวจ มาดูท่านเจ้าคุณอุบาลี ก็ท่านก็เลยบันทึกไว้ว่าเจ้าคุณอุบาลีวันที่เท่านั้น เวลาเท่านั้นนั่งพิจารณาปฏิจจสมุปบาทอยู่ นั่งพิจารณาปฏิจจสมุปบาท พอมาวัดบัวลมนั้นก็เลยถามวันนั้นท่านอาจารย์ทำอะไร นะไม่บอกนะไม่บอกนะ เนี่ยถามอาจารย์ทำอะไรถามไปทำมาก็เลยบอก พิจารณาปฏิจจสมุปบาทนะ วันนั้นท่านมั่นนี่แน่นะว่าเนี่ยท่านก็เลยยอมที่เราท่านมาท่านมั่นแน่ เป็นระดับอนาคามีนะเนี่ยท่านว่าตอนนั้นนะตอนคือพยากรณ์กันว่าเป็นอนาคามีแต่แล้วหลวงปู่มั่นเป็นอนาคามี ท่านเจ้าคุณอุบาลีก็ต้องเป็นอนาคามีหรืออรหันต์อันนี้คือ วัดความคำพูดกัน ว่าท่านเจ้าคุณอุบาลียกย่องอาจารย์มั่นว่าแน่ ท่านมั่นแน่ต้องอย่างนี้สิเนี่ย ต้องเหมือนอย่างท่านมั่นนี่สินั่นก็ยกย่องเลย ครูบาอาจารย์รุ่นเก่าๆหาดูยากแล้วไปลพบุรีต้นเหตุโยม ชวินจะไปลพบุรีก็เลยเล่าเรื่องลพบุรีให้ฟัง ลิงเยอะนะลพบุรีนะ เมืองลิง พระนารายณ์มหาราชก็อยู่ลพบุรีนะ มีเพื่อนเยอะอยู่ลพบุรี แต่ก่อนเนี่ยจะมาสร้างวัดที่นี่ก็ไปหาวัดแถวลพบุรีนะหาที่ มีแต่ภูเขา เป็นภูเขาเป็นโอ้ ภูเขาเราก็ ไม่ค่อยชอบอ่ะ เป็นป่าเป็นเขาโยมเขาพาไปดูที่นี้ที่นี้ไปถึงโน่นไปถึงคอนบุรีนั่นก็มีป่าโอ้ป่าต้นตะเคียนป่าไม้ มะค่านะ แต่มันอยู่ไกลไม่มีบ้านคน ไปไปมามันไม่ได้ตรงนี้ วาสนาจะได้มานี่เนาะ <laughs> หมดจะได้มาได้ท้องนา ท้องทุ่งมาลบกันอยู่ท้องทุ่งอีกหลายสิบปี ก็จะได้ชัยชนะนะโอ้หนักจริงๆเลย เนี่ยอันนี้นะมันไม่นอนแน่นอนท่านนั้นเรียกไปตามกรรมลิขิต กรรมลิขิต ธรรมะจัดสรร มันไปอย่างนั้น ธรรมะจัดสรร ถามมาเกิดอยู่ไหนเกิดอยู่นู่นอุบล มาบวช มาโตยโสธรไปบวชอุดร มาอยู่กรุงเทพมหานครมาสร้างวัดอยู่สมุทรสาคร แล้วต่อไปจะไปไหนต่อไปนะ ว่าจะ ก็แล้วแต่ จะไปไหนไม่รอดก็ต้อง ก็อยู่เมรุนครนะ <laughs> สุดท้าย ที่ที่สุดท้าย อนุโมทนาบุญท่านหน่อย โมทนาบุญเมื่อวานเชิญก็ไปฉลองอาคาร ธรรมรัตน์ 3วัดนางสาว หลวงอาจารย์ชัยท่านฉลองวันเกิดอายุ80ทำอาคารเรียน ได้งบอบต.ช่วยท่านมา งบมา20 ล้าน โอ้ดีนั่นนะเงิน20 ล้านทำแล้วมันเป็นประโยชน์นี่มันเอาไปถลุงกันเล่น20-30 ล้านเนี่ยไม่ได้ประโยชน์อะไรเลยนั้นทำอาคารให้นักเรียน4 ชั้นโอ้เห็นแล้วน่าปลื้มใจนี่แหละ เงินเป็นประโยชน์ เงินที่ได้จากเลี้ยงปลาเลี้ยงอะไรนั่นแหละ ได้ทุกวันนี้ เลี้ยงปลาที่วัดนางสาวอย่างน้อยวันละ10,000ที่ไม่ได้วันเสาร์อาทิตย์เป็นแสนนะวะ ก็เลยมีเงินช่วยสงเคราะห์โรงเรียนทำโน่นทำนี่ ไม่ขาดเลยก็ได้ฉลองวันเกิด ไปเปิดอาคารด้วย ไปฉลองก็ไปฉัน ไปอนุโมทนา ถวายพระองค์ละ 20,000 พระเป็นร้อยนะ เศรษฐีเนี่ยนะ พระองค์ละ 20,000 พระ200 องค์เอากี่เท่าไหร่ล่ะ ฮะองค์ละ 20,000 อันนี้เฉพาะขี้หมูขี้หมานะแต่ที่นั่ง เจริญพุทธมนต์9 องค์นั้นอีกซองหนึ่งนะ นี่เงินถือว่าทำบุญกัน น่ากลัวทำน่ากลัว คนอื่นทำตามยากนะ <laughs> เอาอยากไม่ได้เลย ทำบุญมา 20,000 ก็เข้าวัดอนุโมทนาสาธุ นี่ก็ มูลนิธิพระอาจารย์มั่นเมื่อวานนี้ไปเทศเกือบไม่รอดเนี่ยโอ้เมื่อวานนี้ ท้องเสีย อาหารเป็นพิษนะ ไปยังงงๆอยู่เลยเทศขึ้นธรรมะยังงงๆอยู่เลยนะ แล้วว่าจะไหวเลยว่าก็ดันไปจนไหวแล้ว 20-30 นาที ครูบาอาจารย์ก็เยอะ ก็เขาทำบุญกันเทศมา 14,520 บาท แล้วก็ทำมูลนิธิหลวงปู่มั่นเฉพาะอีก ทำบุญมา 11,745 บาทนะ มาทำบุญกฐินมาอีก 30,000 บาทนะโอ้ สมราคาอยู่แล้ว สมหอบสังขารไป โมทนาโยมสมสวินโยมสวินสุขมาไม่ได้มาร่วมบุญ ฝากปัจจัยทองกฐินไว้ก่อน 1,000 บาทนะสาธุ ดีแล้วดีแล้ว สะสมบุญด้วยไปมากน้อยอย่าไปเกี่ยงนะ อย่าเกี่ยง มากหรือน้อยอย่าไปเกี่ยง ขอให้ทำมากๆมากน้อยไม่สำคัญ สำคัญว่ามันศรัทธามันเลื่อมใส นั่นแหละคือสิ่งที่เป็นบุญนะ ถ้าทำมากๆแต่อยากจะให้คน ยกย่องอยากให้คนรู้นะก็มันก็ บุญมันก็น้อยลงแหละ ถ้าเป็นของที่บริสุทธิ์เราทำ ด้วยความศรัทธาด้วยความเลื่อมใส นะมากน้อย แต่จากใจที่หมดจดบริสุทธิ์ มันจะเป็นบุญเพิ่มทวีคูณขึ้นมาทันทีเลย เราเรียกบุญแท้ๆ ตั้งใจรับพรเลยเนี่ย ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสา